Siempre me dijiste que eras tan feliz y yo te creía.
สวัสดีครับ11 superbike ครับ วันนี้มาพร้อมกับรถใหม่ เหมือนป้ายแดงก็ว่านะครับ กับ Kawasaki ZX-10R ปี 2018 สีเขียวสดใสแบบนี้ เลขไมล์เพียงแค่ 1,900 กิโลเมตรสำคัญที่สุดแค่ 1,900 กิโลเมตร คันนี้เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับ กุญแจคู่มือ book service เรามีให้ครบหมดเจ้าของเดียวออกศูนย์ ไม่มีล้มไม่มีชน คันนี้มาพร้อมของแต่งครบคันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิวหน้าอุดกระจก ท่อ Race Fit แท้ๆนะครับ รวมไปจนถึงอุปกรณ์ต่างๆ ก็ครบครันเรียบร้อยหมดแล้ว ฝาถังน้ำมันก็ปลดเร็วนะครับ สภาพป้ายแดงในราคาเร้าใจ 439,000 บาท ออกรถเริ่มต้นเพียงแค่ 59,000 บาทนะครับ เรามีส่วนลดโปรโมชั่นจัดให้นะครับ ลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ คันนี้เหมือนป้ายแดงเลย สติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ครบ เหมือนรถป้ายแดงจริง ๆ นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบก็ติดต่อเข้ามาได้ เพื่อไม่ให้มีการเสียเวลาเดี๋ยวเราพาดูรถที่สภาพแบบ ผมว่าน่าจะใสที่สุดในประเทศตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะว่ากริปขนาดไหน ไปกันเลยครับ ไปกริปเหมือนเดิม สวัสดีครับ11 superbike ครับ วันนี้พามาดู ZX-10R ปี 2018 นะครับ คันนี้รถใหม่มากสวยกริบนะครับ มาพร้อมของแต่งครบคันเลยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนแน่นอนเจ้าของเดียวออกศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาไปพร้อมกันเลยครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับชิวหน้านะครับ Zero Gravity นะครับ พร้อมอุกระจกเรียบร้อยนะครับ นะครับ รถสวยมากนะครับ ท่อนะครับ full ไทเทเนียมอยู่แล้วนะครับ การ์ดหม้อน้ำเป็น Evotech นะครับนะ ไม่รู้เห็นเพื่อนๆเห็นไหมเนาะ นะครับ ฝาถังน้ำมันปลดเร็วนะครับ ดูนะครับ TQM นะครับ เรียบร้อยแล้ว สติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ครบนะครับ กันสะบัดเดิมโรงงานไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้สวยๆ กริบๆนะครับ ไม่มีล้มชน ไม่มีแกะถอดน็อตทุกตัวเดิมหมดเลยนะครับ และมาพร้อมกับท่อ Race Fit แท้ๆนะครับ ท่อเดิมเราก็มีให้ครับ อันนี้ Race Fit แท้นะ ท้ายสั้นนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายในตัวนะครับ เปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ ยางนะครับนะกริบเลยนะครับ เส้นยางเดิมยังอยู่เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ 100% นะครับ โซ่สเตอร์ไม่ต้องพูดถึงครับ ในรถ 1,900 กิโลเมตรนะครับ กริปนะครับ ไม่มีล้มชนนะครับ รับประกัน 100% ฝั่งนี้นะครับจะเป็นมือคลัตช์นะครับ จาก CRG แท้นะครับ ปรับระดับได้นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์เป็นคาร์บอนนะครับ มาแล้วบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าจอกันนิดนึงจึ๊บ 1,947 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ กับปี 2018 แท้ๆแบบนี้ดูดิ สติกเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ครบนะครับ ผมให้ดูชัดๆนะ เดิมทุกจุดนะครับ นะครับ สวยมากๆนะครับ คันนี้เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทฟังกันนะครับ ชึบสตาร์ทยังไงเอ่ยชึบ แน่นๆ โอเค ก็ประมาณนี้ครับกับสภาพรถ 1,000 กว่าโลถ้าสนใจก็ติดต่อที่ 11 Superbike ได้เลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วกับการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับกับ Kawasaki ZX-10R ปี 2018 สภาพป้ายแดงแบบนี้เลขไมล์เพียง 1,900 กิโลเมตรเท่านั้น ก็งามมากๆนะครับตัวจริงสวยสมบูรณ์แบบรถเหมือนรถป้ายแดงเพิ่งออกมาเลยอะครับคันนี้กุญแจคู่มือ book service มีให้ครบนะครับไม่มีล้มชนของแต่งมาเรียบร้อยแล้วท่อเดิมเราก็มีให้นะครับกระจกเดิมอะไรเงี้ยเราก็มีให้ครบหมดเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆสนใจติดต่อเข้ามาได้เราขึ้นเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะครับคันนี้รับประกันสวยถูกใจแน่นอนนะครับรับประกัน 100% ไม่มีล้มชนนะครับก็คันนี้งามจริงๆนะครับออกรถเริ่มต้นเพียง 59,000 บาทนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 439,000 บาทเงินสดต่อรองได้นะครับจัดไฟแนนซ์เรามีส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษจัดให้นะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ไปเลยพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ 4.5% เท่านั้นที่เรา 11 Superbike นะครับร้านเรานะครับตั้งอยู่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับติดต่อกับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับส่งรถได้ทั่วประเทศไทยเช่นกันนะครับสนใจรถสวยๆแบบนี้ติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับ 11 Superbike ยินดีให้บริการนะครับก็ครั้งหน้านะครับถ้าเรามีรถอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราจับมาทำรีวิวให้ดูนะครับวันนี้ผมและทีมงาน 11 Superbike ก็ต้องไปพร้อมกับรถสวยๆคันนี้ ZX-10 ปี 2018 เลขไมล์ 1,900 กิโลหาไม่ได้อีกแล้วติดต่อเข้ามานะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวยกริปเหมือนเดิมกริปจริงๆ เดี๋ยวเราพามาสตาร์ท ฟังเสียง
A veces quiero salir corriendo
สวยกริปเลยเลขไมล์น้อยๆแบบนี้ เหมือนรถใหม่อ่ะใส
y no saber nada más.
ทั้งคัน นะเดี๋ยวฟังเสียงกัน
Sé que hice bien en salirme a tiempo, porque dudo si fuiste sincero, no sé si eras tú o solo fue un disfraz.
ได้ยิน
Porque siento que no te conozco, que caíste hondo, hice bien en salirme a tiempo.
ลั่น สวยกิ๊บ